สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร สำหรับพวกชาวราศีมังกรนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการดูดวงครึ่งปีแรกนะคะ ของชาวมังกรที่เกิดในระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมจนถึง 21 มกราคมนะคะ ตามการเซตวันที่แบบ Western Astrology นะคะศาสตร์ตะวันตกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ขอดูพลังงานของ ชาวราศี มังกรหน่อยค่ะ สามดาบ ไม่รู้เสียใจอะไรมาคะ เป็นอะไรเอ่ย Nine of Swords นอนไม่หลับเนาะ เครียดเนาะ The Devil The Wheel of Fortune Ace of Cups Queen of Pentacles ไม่รู้คิดถึงใครเนาะนอนไม่หลับอะค่อนข้างที่จะเครียดเนาะชาวมังกร อารมณ์ค่อนข้างที่จะแบบว่า deep down นิดนึง หรือว่าใครพูดอะไรนิดหน่อยก็จะแบบ emotional หน่อยนึงนะ ชาวมังกรในช่วงที่ผ่านมา โอเคค่ะ ชาวมังกรกิ๊ดมองเห็นแล้วว่าแบบ คุณค่อนข้างที่จะเครียดอะไม่รู้ว่าคุณเจอเรื่องอะไรมา แต่ว่ามันแบบ มันเป็นเรื่องของ สิ่งที่คุณจะต้องเจอเนาะ มันไม่สามารถที่จะแบบหลีกเลี่ยงได้เนาะ มันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ทันตั้งตัว กับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ในบางคนแบบเพิ่งได้รับโอกาสบางอย่างมา แล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ มันน่าจะดีนะ มันน่าจะโอเคนะ แต่มันก็อาจจะยังไปไม่สุดนะคะ เหมือนคุณค่อนข้างที่จะเครียดแบบเหมือนยึดติดกับ อดีตบางอย่างอะค่ะ เราก็เหมือนรอคอยคิดถึงใครอยู่สักคนหนึ่งแต่ว่า มันก็เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะแบบ คุณอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมอะเหมือนลำบากอะมันเหมือนมันติดพันอยู่ มันยังออกจาก ความเครียดนั้นไม่ได้100%อันนี้คือพลังงานที่มันเกิดขึ้นไม่ได้บอกว่าจะเป็นแบบทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไฮไลท์ที่จะเข้ามาของชาวมังกรเป็นยังไงบ้าง Wait ค่ะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะ มันจะน่าจะดีขึ้น Remain positive ค่ะ อย่าคิดลบเด็ดขาด ขอให้คิดบวก มันเนี่ย remain positive อะมันเข้ามามันมาบอกว่ามันกำลังจะมีเรื่องที่ดีอยู่แหละ แต่มันต้องใช้เวลาหน่อยนึง มันต้องใช้เวลานิดนึง ถ้าสมมติใครรอคอยเงินอยู่อะไรเงี้ย รอคอยความมั่นคงอยู่เงี้ย มันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีหวังว่ามันจะไม่ได้นะ แต่มันต้องใช้เวลาหน่อย แล้วก็ขอให้คิดบวก อย่าท้อถอย อย่าหมดกำลังใจ อย่า คือแบบเศร้าได้นะ แต่ว่าคุณต้องแบบ fighting อะแล้วก็ต้องแบบ move on จากมันให้ได้อะต้องแบบ ต้องเดินหน้า ต้องก้าวต่อไปอะ แล้วมันรอดแน่ มัน ask for help from others คืออย่าพยายามคือช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณเครียดเนอะ แต่ไพ่เข้ามาแนะนำว่า ถ้ามีคนเข้ามาขอให้คุณสื่อสารเยอะๆ ขอให้คุณแบบ เพื่อนของคุณหรือว่าใครบางคนเนี่ยเขาพร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณ แต่อาจจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ปิดกั้นตัวเองอยู่จากความเครียดนั้น เลยมองไม่เห็นความหวังดีหรือว่าทางออกที่มันเข้ามาหาคุณผ่านทางเพื่อนฝูงหรือผ่านทางคนรอบข้างคุณ เนี่ยเขาส่งสัญญาณมาบางอย่างแล้วว่า มันมีคนรอให้คุณอะมันมีคนรอให้คุณขอความช่วยเหลืออยู่ หรือเขาคนนั้นน่ะ standby รอคุณอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคุณครอบครัวหรืออะไรก็ตามอะ และเขาสามารถที่จะคุณช่วย และเขาสามารถที่จะช่วยคุณให้ผ่านพ้นกับความเครียดบางอย่างที่คุณเป็นอยู่ได้ บางทีการได้พูด การได้ sharing ความเครียดหรือปัญหาอะไรบางอย่างของเราอะให้กับคนที่เราไว้วางใจหรือเพื่อนเราเนี่ย มันก็เป็นการระบายที่ดีและมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับการปลดปล่อยเหมือนมัน release ออกไป มันทำให้ความหนักมันเบาลงได้นะคะ แล้วบางทีแบบ คนคนนี้ถ้าเขาเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณอะมันอาจจะทำให้ทุกอย่างเบาลงไปได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูไฮไลท์กันเป็นแบบ เป็นเรื่องกันไปเลยค่ะ ขอดู ความรักคนโสดของชาวมังกรหน่อยค่ะ The Hierophant มันเหมือนกับว่าบางทีคุณก็แบบมันมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนดีๆเข้ามานะ แต่เหมือนคุณต้องเปิดใจก่อนอะ คุณยังไม่รู้ มันยังไม่เปิดใจอะไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ คิดมากอะไรอยู่นะคะสำหรับคนโสด หรือในบางคน คนโสดในบางคนอะต้อง balance ตัวเองนะ ต้อง heal ต้องแบบให้ positive อะ positive อะแล้วก็แบบจัดการกับอารมณ์ของตัวเองความสมดุลอะไม่รู้ว่าคุณเจออะไรมานะ อาจจะแบบเพิ่งเลิกมาแล้วเป็นคนโสดหรือว่า อะไรก็ไม่รู้อะแต่มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันติดอยู่บางอย่างทั้งๆที่จริงๆแล้วมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณอยู่นะ แต่ขอให้แบบคุณทำใจร่มๆไว้ positive ไว้ มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามา แล้วก็อย่าเครียดจนเกินไปนะคะ Flirt ค่ะเนี่ย ให้เปิดใจแหละ จริงๆคุณเป็นคนมีเสน่ห์อะ มันก็มีคน มันน่าจะมีโอกาสดีๆ แล้วเขาคนนั้นที่เข้ามาก็น่าจะเป็นคนที่ดูดีอยู่นะ Heart to heart conversation เนี่ยค่ะไพ่เข้ามาเลยแบบคนโสดเนี่ย คุณไม่เปิดใจแน่นอน Express your love ค่ะ ให้กล้าที่จะแบบแสดงออกไปด้วยนะ แล้วก็แบบอย่ามีอะไรอย่าเก็บไว้ในใจคนเดียวอะ่ะ เกดไม่รู้ว่าเพราะอะไรคุณถึงแบบลังเลนะคะ แต่แบบ ถ้ามันมีโอกาสดีๆเข้ามา ขอให้เปิดใจแล้วก็เคลียร์ตัวเอง เปิดใจแล้วก็แบบ แสดงออกมาเลยอะว่าตัวเองต้องการอะไร อย่าลืมให้โอกาสตัวเองด้วยนะคะ อย่าต้องเปิดใจอะ ขอดูความรักคนมีคู่ค่ะ The Chariot The Empress Nine of Wands ความรักคนมีคู่อ่ะ มันมีความคิดถึง มันแล้วก็มันมีความคิดถึงกันอยู่อ่ะ มันเหมือนมันไม่รู้ว่ามันเป็น ความรักที่มันค่อนข้างที่จะแบบ ต้องใช้พลังเยอะนิดนึงอ่ะ หรือบางคนแบบ มันคิดถึงหรือว่ามันอยู่ไกลกันอ่ะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าบางทีมันก็เหนื่อย แต่ในช่วงเนี้ยคุณก็จะรู้สึกว่าคุณดูมีเสน่ห์เหมือนกันนะ ในสายตาคู่ของคุณอ่ะ แต่เกดก็ไม่รู้ว่าแบบคุณรอคอยอะไรอยู่ คุณเหนื่อยอะไรอะนะ มันมีความแบบหน่วงหน่วงอยู่ในนั้นอะ มันมีเกณฑ์การเดินทางมาหากันด้วยนะสำหรับคนที่อยู่ไกลกัน คนที่รอคอยกันอยู่อะ หรือว่าแม้แต่กระทั่งแบบที่มีทะเลาะ มีแบบ การแบบเคลียร์กันไม่ลงตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็มีเกณฑ์ที่จะแบบ โอเคมากขึ้น แต่คุณจะดูมีเสน่ห์นะ ในบางท่านที่มีคู่ จะมีเสน่ห์แล้วก็แบบคิดถึงกัน แล้วก็แบบเหมือนมาหากันน่ะ หรือว่าบางทีมันก็แบบถ้าใครมีทะเลาะมีอะไรกันอย่างเงี้ย มัน มันก็รู้สึกเหนื่อย มันรู้สึกแบบบางทีมันก็แบบท้ออะ ต่อความยากต่ออุปสรรคที่มันเกิดขึ้นนะคะ แต่ด้วยความแบบความรักอะที่มันมีให้กันมันก็ยังตัดกันไม่ขาด ดูสวยหล่อในสายตาแฟนอะเอาจริง you deserve love ค่ะ คุณรักได้นะ จริงๆแล้วอะ ปลดปล่อยความเศร้าความเครียดออกไปให้หมดนะคะ Pay attention to the red flag เนี่ย ฮันนีมูนเนี่ยค่ะ มันมีเกณฑ์การเดินทางเนี่ย ที่บอกอะการมาหากัน การกลับมาหา การรอคอยและการเดินทางกลับมาหา หรือว่าในบางคนแบบ มีไปฮันนีมูนแหละ แต่ในระหว่างฮันนีมูนนั้นอาจจะมีแบบ นิดนึงที่ทำให้รู้สึกว่าแบบบางช่วงบางตอนแบบอาจจะมีแบบติดขัดนิดนึง เช่นแบบ การเดินทางหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย พาหนะ ที่จะใช้เดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายค่ะ ในบางคนนะคะ อาจจะต้อง มันจะมีสัญญาณบางอย่างที่เตือนคุณ ให้ระมัดระวัง ให้ keep monitor สำหรับในคู่บางคู่ที่แบบมีปัญหากันอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งแบบเกดคิดว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าปัญหานั้นคืออะไร แต่ก็แบบ ให้ระวังแล้วก็แบบ ให้พยายามประคับประคองอะค่ะ มันก็ไม่ได้ เลวร้ายอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันมีบางอย่างที่เป็นแบบ เป็น caution ขึ้นมาให้ระวังอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องระวังในเรื่องของการเดินทางยานพาหนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การฮันนีมูนก็เป็น โอเคอยู่นะ เป็นทริปที่แบบ happy อะถ้าสำหรับใครที่มีคู่แล้วจะเดินทางมันค่อนข้างที่จะเด่นนะคะ ใครที่แบบเคลียร์ตัดจบเพิ่งเลิกลามาอะไรเงี้ย เกดมองว่าจะเคลียร์ได้เรียบร้อย สิ่งที่รอคอยอยู่ก็คือจะเคลียร์ลงตัว ขอดูเรื่องการเงินหน่อยค่ะ Four of Wands The Hangman Four of Swords การเงินอ่ะ มันเหมือนแบบ มันค่อนข้างที่จะเครียดเนาะ เพราะฉะนั้นแบบไพ่ที่แบบ negative ที่ขึ้นมา มันอาจจะเป็นเรื่องปัญหาในเรื่องการเงินด้วยซะเป็นส่วนใหญ่ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแบบ เป็น The Hangman เนี่ยนอนหงายอยู่เลยเหมือนรอคอยเงินอยู่ หรือว่ารู้สึก ต้องคิดเยอะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าใครที่แบบ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย มันมีเกณฑ์ว่าแบบช่วงนี้อาจจะต้องแบบใช้เวลานิ่งๆนิดนึงทำใจร่มๆ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น เดี๋ยวมันจะดีขึ้นค่ะ คุณเป็นคนที่เก่งอ่ะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาด เอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้วอ่ะ แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงเนี่ย wait อันนี้ก็คือไพ่รอ คือมันค่อนข้างที่จะเครียดแหละ มันค่อนข้างที่จะเครียด แต่ว่ามันมีความหวังอยู่ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ดีลกับ คนที่เขาแบบเก่งๆอ่ะ หรือว่านายหน้าอะไรประมาณเนี้ย ค้าที่ดิน อสังหาริมทรัพย์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็มีคุณมีเกณฑ์ที่จะแบบได้ดีลอะไรกับประมาณเนี้ย แต่ว่า ต้องใช้เวลาหน่อยอะ บางอย่างมันอาจจะต้องรอ มันอาจจะพอสไว้นิดนึงอะ ก็เลยแบบเกไม่แน่ใจว่ามันรออะไรอยู่ มันถึงแบบยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ในเรื่องการเงิน แต่เดี๋ยวจะมี คนมาเคลียร์ให้ละค่ะ แล้วด้วยความที่คุณแบบ ก็เจ๋งพอตัวของคุณอยู่แล้วอะมันทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ขอดูในเรื่องการงานประจำค่ะ Page of Wands Queen of Cups Two of Wands งานประจำมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานประจำนะคะ มีเกณฑ์ที่ดีเลยแหละ มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามา รออีกแป๊บหนึ่งเผลอๆมี option เข้ามาให้เลือกด้วย คือแบบ มีเรื่องดีๆเข้ามา คุณอาจจะได้ทำงานอะไรที่มันแปลกใหม่ ที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แล้วคุณก็แบบพร้อมมา energy คุณพร้อม active แล้วก็รู้สึก happy อารมณ์สม อารมณ์ การจัดการของอารมณ์ ความ balance ในทุกๆอย่างมันกำลังจะลงตัว ขอให้ใช้เวลานิดนึงนะคะ มีเกณฑ์แบบได้เดินทางต่างประเทศด้วยนะคะ งานอะไรที่เป็นงานที่เกี่ยวกับการต่างชาติ งานที่ต้องใช้ภาษาที่ไม่ใช่ภาษาบ้านเกิดเรา หรือแบบ งานที่แบบจะต้องดีลกับคนที่แบบมี distance นิดนึงอะใช้ระยะเวลา เป็นงานที่แบบโอเคเลย จะมีโอกาสดีๆเข้ามาค่ะสำหรับงานประจำ งานเสริมค่ะ งานเสริมอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวผลผลิต เก็บเกี่ยวเงินทอง อยู่ในช่วงของการยุ่ง การรักษาคุณภาพ หรือการรักษา standard ของงานของตัวเอง การทุ่มเท แล้วก็คือแบบ อยู่ในช่วงคุณก็แบบสร้างมาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะ มันมี base ของมันอยู่แล้วอะเราก็โอเคเลยค่ะงานเสริม คุณอาจจะได้กลับไปทำโปรเจกต์เดิมๆ หรืองานอะไรที่คุณชิน งานอะไรที่คุณแบบ เคยทำมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว อาจจะเป็นงานอะไรที่เกี่ยวกับเด็กๆ หรือของสวยๆ งามๆ หรือการกลับไปทำงานที่บ้าน work from home อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้ ต่อมาคนที่ไม่มีงาน คนที่ว่างงานจะได้งานไหมคะ Nine of Swords อาจจะมีเกณฑ์แบบค่อนข้างที่จะแบบหงุดหงิด อยู่ช่วงนี้ไม่ได้ดั่งใจคุณมั้ง แต่คุณ active มากเลยนะ คุณแบบ คุณยุ่งอะ่ะ มันเหมือนกับว่าที่มันยังไม่ได้งานอะ่ะ ไม่ใช่เพราะว่ามันเงียบนะ เพราะความที่คุณแบบเป็นคนที่แบบเก่งแล้วแบบอยู่ไม่เฉยอะ่ะ แต่ว่าเป็นความที่แบบมันเลือกไม่ได้ มันเหมือนประมาณว่าแบบ คุณไม่รู้คุณจะเอายังไงดี คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไร หรือว่าบางคนแบบตัดสินใจไม่ได้ มันเหมือนกับว่ามันมีโปรเจกต์เยอะ ภาระเยอะ เลือกเยอะ มีหลาย option เราเลือกไม่ได้ว่าจะทำอันนั้นดีไหม จะทำอันนี้ดีไหม มันถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจแล้วแหละ ในช่วง 6 เดือนเนี้ย คุณจะต้องตัดสินใจให้ได้ แล้วคุณจะต้องเลือกให้ถูก คุณจะต้องจิ้มให้ถูก คุณจะต้องชัดเจนในตัวเองว่างานอันไหนที่เหมาะสมกับตัวคุณเอง คุณต้องถามตัวเองว่าอะไรที่คุณต้องการ ซึ่งเกณฑ์มองว่ามันจะจัดการได้ มันจะเคลียร์ได้ภายในครึ่งปีเนี้ย เกณฑ์ว่าคุณได้งาน แต่คุณต้องมีความชัดเจนในตัวเอง แล้วก็แบบมันมีความแบบการสื่อสารอยู่ในนั้นน่ะ การ communication อะไรอย่างเงี้ย ก็คือขอให้ถ้ามีการดีลกับบริษัทหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอให้เคลียร์กันอย่างชัดเจน แล้วก็อาจจะมีใครบางคนมาพูดหรือมาทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าคุณหัวร้อนก็ขอให้แบบใจเย็นๆ เพราะว่าเกดเตือนมาแล้วนิดนึง แต่ว่าก็แค่แบบ noisy อะเสียงนกเสียงกา อย่าไปโมโหอะไรเลย อย่าใจร้อนนะคะ แล้วก็ขอให้เลือกให้ถูก สิ่งที่คุณหวังไว้ สิ่งที่คุณคิดไว้อะ มันก็มีเกณฑ์จะได้นะ แต่มันต้องขึ้นอยู่กับความชัดเจน แล้วก็การสื่อสารของคุณด้วย ว่าคุณชัดเจนและคุณ action มากน้อยแค่ไหน คุณเคลียร์มากน้อยแค่ไหน กับงานงานนั้น การสื่อสารกับการตัดสินใจ การพูดที่ชัดเจน การเคลียร์ตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไร เรื่องนี้สำคัญมาก ไพ่ขึ้นมาแบบแนะนำเลย โอเคค่ะ การงานไปแล้ว งานการเงินไปแล้ว ความรักไปแล้ว โอเคค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดโดยรวม overall นะคะ ของชาวราศีมังกรนะคะ เกดคิดว่าอะไรก็ตามที่แบบมันเป็นอุปสรรคหรือว่าเป็น toxic energy ที่คุณเจอมา มันอาจจะเป็นช่วงเวลาในการเคลียร์ด้วย มันอาจจะยังมีแบบติดค้างในใจคุณอยู่บ้างแหละ แต่ว่ามันจะเคลียร์ได้ และภายใน 6 เดือนนี้มันจะดีขึ้นแน่นอนจากไพ่ที่เกด clarify ไปทีละ status นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึง แล้วก็ขอให้คิดบวก เข้าไว้เยอะๆ แล้วก็แบบ take action เยอะๆ อย่าท้อใจ อย่าเศร้าใจนะคะ แล้วก็แบบ อย่าเอาตัวเอง อย่าเก็บตัวอยู่คนเดียว อย่าแบบ introvert ค่ะ มีอะไรขอให้แชร์ แล้วก็ขอให้แบบแชร์ให้เพื่อนให้คนรอบข้างฟังขอความช่วยเหลือไปเลยไพ่เขามาบอกเราว่าแบบคุณจะมีกัลยาณมิตรที่ดีที่จะแบบ ช่วยคุณ ให้ก้าวข้ามผ่านสถานการณ์บางสถานการณ์ที่มันติดอยู่ในใจของคุณนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ชาวราศีมังกรแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้กับ Let Me Grace ด้วยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ